สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนคุณครูพี่เจี๊ยบนางสาวิตรีอมเพียรปฐมวัยอายุ สามถึงสี่ ปี ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคลองขุดสาขาสามบ้านห้วยไทรค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้โรงเรียนของเราสาระการเรียนรู้บุคคลและหน้าที่ภายในโรงเรียน ไปพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบกันเลย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณมาพบกับคุณครูพี่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูพี่เจี๊ยบจะพาเด็กๆไปเรียนหน่วยการเรียนรู้โรงเรียนของเรานะคะ สาระการเรียนรู้ในอาทิตย์นี้ก็คือ บุคคลและหน้าที่ของ บุคคลภายในโรงเรียนนะคะ ว่ามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปชมคลิปบุคคล ภายในโรงเรียนว่าทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เรามาฟังคำคล้องจองกันก่อนนะคะ คำคล้องจองโรงเรียนของเรา โรงเรียนของเรา มีครูหญิงชาย คุณครูทั้งหลายใจดียิ่งนัก แม่ครัวพานโรง หนูก็รู้จัก เจอหน้าก็ทักคำว่าสวัสดี เอาคราวนี้เราไปชมคลิปกันเลยค่ะ ว่าบุคคลและหน้าที่ของบุคคลในโรงเรียนมีทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปชมกันเลย
บุคคลท่านแรกก็คือ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ หรือเรียกว่าผอ.นั่นเอง ท่านผู้อำนวยการ เป็นหัวหน้าของคุณครูและทุกคนในโรงเรียน มีหน้าที่ดูแลควบคุมการทำงาน และ เอาใจใส่ทุกคนในโรงเรียนค่ะ บุคคลต่อไป ที่เด็กๆต้องรู้จักคือ คุณครูค่ะ คุณครูคือคุณครูประจำชั้นของเด็กๆ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าคุณครูประจำชั้นห้องของเรา ชื่ออะไรคะ ถ้าจำได้แล้วนะ ไว้โรงเรียนเปิด แล้วเด็กๆมาตอบคุณ คุณครูมีหน้าที่ อบรมสั่งสอนนะคะ เพื่อที่จะให้เด็กๆทุกคน เป็นเด็กดี เป็นเด็กน่ารัก และคุณครูนะคะ ยังเป็นคนที่คอยพาเด็กๆไปทำกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนด้วยนะคะ บุคคลนี้คือใครคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย คือนักเรียน มีหน้าที่คอยศึกษาหาความรู้ด้วยความตั้งใจ เพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และในอนาคตนะคะ ถ้าเด็กๆอยากเป็นคนเก่ง เด็กๆต้องตั้งใจเรียนให้มากนะคะ และเวลาอยู่ในห้องเรียน เด็กๆต้องเชื่อฟังคุณครูนะคะ บุคคลต่อไปคือ พ่อครัวหรือแม่ครัวนั่นเอง พ่อครัวมีหน้าที่คอยประกอบอาหารแสนอร่อยและมีประโยชน์ให้เด็กๆได้รับประทานนั่นเอง บุคคลต่อไปคือ คุณลุงนักการภารโรงค่ะ คุณลุงนักการภารโรงมีหน้าที่คอยรักษาความสะอาด หรือดูแลความเรียบร้อยสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียน ให้โรงเรียนของเด็กๆสะอาดและน่าเรียนนะคะ
หลังจากเด็กๆชมคลิปไปแล้วนะคะ ว่าบุคคลและหน้าที่ภายในโรงเรียนมีอะไรกันบ้างนะคะ เราก็มาสรุปกันได้ว่าเด็กๆสามารถบอกชื่อและหน้าที่ของบุคคลภายในโรงเรียนได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพี่เจี๊ยบก็พบเด็กเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมทำใบงานนะคะ มาส่งคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย